สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งกันเหมือนเดิมนะครับซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะครับที่แฟนคลับของน้องแอ้มชลธิชาหรือตัวศิลปินเองนะครับอย่างน้องแอ้มชลธิชาและก็ผู้ที่อยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังสำหรับงานเพลงคำสัญญาที่ชานุมานของน้องแอ้มชลธิชาดวลเพลงชิงทุนนะครับแชมป์21 สมัยจากรายการดวลเพลงชิงทุนต้องบอกว่าตอนนี้เพลงนะครับของน้องแอ้มชลธิชานั้นนอกจากจะติดแฮชแท็กเทรนมาแรงบน YouTube ต่อเนื่องอันดับที่ 1 ยาวนานแล้วนะครับแล้วก็ยอดวิวที่ปังจริงๆตอนนี้ก็ทะลุไป 3,356,906 ครั้งแล้วสำหรับการติดตามรับชมกันนี่คือยอดอัปเดตล่าสุดนะครับและล่าสุดยิ่งไปกว่านั้นก็คือเรื่องราวของการรายงานชาร์ตที่คลื่นวิทยุดังแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครนะครับตอนนี้เพลงของน้องแอ้มชลธิชากับคำสัญญาที่ชานุมานไต่ขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ 10 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเพราะว่าปล่อยเพลงออกมาได้ไม่นานเองถ้าย้อนกลับไปจริงๆแล้วก็เปิดตัวเพลงนี้มาตั้งแต่เมื่อวันที่ 12 ตุลาคมนะครับโอ้โหกระแสนั้นดีเกินคาดจริงๆเลยนะฮะเรียกได้ว่าอย่างครูสลาคุณวุฒินะครับที่เคยบอกว่าไม่ได้คาดหวังอะไรกับเพลงนี้แต่สุดท้ายแล้วเพลงนี้เป็นม้ามืดครับขยับมาอย่างรวดเร็วมากๆเลยแล้วก็เป็นที่รู้จักเป็นที่พูดถึงกันในวงกว้างมากๆเลยนะครับต้องบอกว่านับว่าเป็นปรากฏการณ์เพลงอีสานที่มาแรงอีกหนึ่งเพลงนะครับสำหรับเพลงคำสัญญาที่ชานุมานงานจากแอ้มชลธิชาดวลเพลงชิงทุนนะครับสาวน้อยจากจังหวัดอำนาจเจริญวัย 17 ปีที่เดินตามความฝันหวังจะเป็นศิลปินและหาเงินทุนเนี่ยมาจุนเจือครอบครัวจนได้มาแข่งขันรายการดวลเพลงชิงทุนจนทำให้เรตติ้งรับชมถล่มทลายนะครับและได้รับคำชมจากแฟนคลับทั่วทั้งประเทศโดยภายหลังจากจบการแข่งขันคว้าแชมป์ที่ 21 สมัยครูสลาคุณวุฒิศิลปินแห่งชาตินะครับได้จรดปลายปากกาเขียนเพลงนี้ขึ้นมากับเพลงคำสัญญาที่ชานุมานมอบให้กับน้องแอมเนี่ยได้ถ่ายทอดอารมณ์เพลงออกมาให้แฟนๆได้ฟังกันครับจนวันนี้เพลงดังกล่าวนะครับที่ถูกปล่อยออกมาได้เพียงไม่กี่วันก็ทะลุ 3 ล้านกว่าวิวอย่างที่ได้ระบุไปดังกล่าวเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็คงจะทะยานสู่ 4 ล้านวิวไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ก็ต้องให้กำลังใจกันต่อไปแถมยังติดเทรนด์แฮชแท็กมาแรงบน YouTube อันดับที่ 1 ยาวนานอีกด้วยครับสำหรับเพลงนี้และได้เข้าไปนั่งอยู่ในใจใครหลายๆคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนอกเหนือจากนี้ยังมีศิลปินหลายๆคนนะครับรวมถึงศิลปินรุ่นราวคราวเดียวกันนะครับก็ได้นำเพลงคำสัญญาที่ชานุมานของน้องแอ้มชลธิชาเนี่ยไป cover ลงในแพลตฟอร์มต่างๆนะครับทั้ง YouTube ทั้ง TikTok อีกด้วยณตอนนี้ต้องบอกว่ารั้งไม่หยุดฉุดไม่อยู่กันเลยทีเดียวยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับน้องแอ้มชลธิชาและก็ผู้ที่อยู่เบื้องหลังทุกๆคนด้วยนะครับกับความสำเร็จในโอกาสนี้กับเพลงคำสัญญาที่ชานุมานยังไงก็ติดตามกันไป เรื่อยๆนะครับว่าน้องแอ้มจะมีผลงานอะไรออกมาให้แฟนๆนั้นได้ติดตามกันต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ